เอาสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าเนาะมื้อนี้แม่ครูอ้วนจะแม่ครูอรุณจะพามาเฮ็ดลาบปลาตอง นะคะลาบปลาตองสิ่งที่คนปลาตองลาบปลาตองดีที่สุดคือครกนะคะครกใบใหญ่ๆเลยนะคะ เอาเฮากะเอาเนื้อปลาลงค่ะพี่น้องเนื้อปลาตองที่เฮาอันนั้นไว้แล้วนี่เนื้อปลาตองที่เรา ขูดไว้แล้วนะคะ เอาลงไปในครกเลยจ้า โอ้ยได้หลายค่ะพี่น้อง ซื้อปลาตอง2 กิโล100โอ้ยเอามาเฮ็ดเนื้อออกได้หลายค่ะ ที่นี่เอากระตำค่ะพี่น้องตำไปเรื่อยๆตำแล้วก็ข้นนะคะข้นจนเขาเหนียวเนื้อผุด เนาะ ตำค่ะพี่น้องลาบปลาตองเป็นลาบปลาที่เฮ็ดยากที่สุดน่านได้กินครับเพราะว่ากว่าเขาจะข้นให้เขาเหนียว แต่ตอนนี้เขาเอาเนื้อใส่แล้วเขาก็ตำซะก่อนนะคะสำหรับเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำปลาร้านะคะที่ต้มสุกแล้วให้เย็นแล้วปล่อยให้เย็นนะคะปล่อยให้เย็นสักก่อนนะคะ แล้วก็จะมีไอ้น้ำปลานะคะก็จะมีพริกป่น ขาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้องความหอมข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะแล้วก็น้ำปลาร้าขันอยากใส่อีกขันบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังนะคะน้ำปลาร้านี่เราทำเองต้มเองกินเองค่ะ ตำไปเรื่อยๆจังซี่แหละค่ะพี่น้อง สัวสิได้กินนี่โอ้ยสุดยอดเลยเด้อทางเฮ็ดกินยากปลาตองนี่ อันนี้เขาตำเขาแหลกแน่จักหน่อยแล้วล่ะเนาะ เวลาคน เขาก็จะเอาน้ำที่เขาต้มสุกน้ำปลาแดกที่เขาต้มสุกหรือน้ำปลาร้าที่เราต้มสุกนะคะใส่ แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะคนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคนอยู่จังซั่นล่ะ เขาจะเริ่มหนืดนะคะเขาคนเขาจะเริ่มหนืดหนืดก็คือเหนียวนะคะเหนียว คันมันเหนียวแล้วเขาก็เอาพวกเครื่องปรุงใส่ค่ะ พวก ผงชูรสพวกเกลือ แล้วก็ลาบปลาตองที่เฮาสิเฮ็ดให้มันอันนั้นเร็วเด้อค่ะคือเกลือนะคะเกลือเอาใส่มันจะหนืดเร็วนะคะกับผงชูรส นะคะเอาเกลือใส่นะคะเอาเกลือใส่เกลือใส่ กับข้นนะคะเห็นบ่ คนอยู่จังซี่ล่ะค่ะลาบปลาตองน่ะเอามันหนืดอีกแล้วเอาน้ำใส่ค่ะพี่น้องเอาน้ำใส่ นี่เอาน้ำใส่ตลอดแล้วก็คนไปมันเหนียวขึ้นมามันเหนียวมันเหนียวติดกันตุ้ยตุ้ยเขาก็เอาน้ำใส่ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะพอใจในความเหนียวของปลาตองเนาะ ค่ะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆค่ะดูใกล้ๆค่ะนี่ดูใกล้ๆนี่เขาจะเป็นแบบนี้ล่ะ นี่ค่ะ คนอยู่จังสีล่ะค่ะสัวมันสีเหนียวได้นี่ ถ้ามันเหนียวแล้วเราก็เอาพวก พริกป่น ข้าวคั่วน้ำปลาชูรสปรุงลงไปตามรสชาติที่เราชอบ จะแล้วแล้วเด้ค่ะนี่จะแล้วแล้วเด้ จะเสร็จแล้วเด้ค่ะจะเสร็จแล้วเด้ เอาพริกป่นลงไปจ้า ตอนนี้จะขั้นปรุงแล้วค่ะ เพราะว่าเขาคนให้เหนียวแล้วเนาะ คนให้เหนียวแล้วเราคนประมาณสัก10 นาทีนั่นแหละมันถึงจะพอดี15 นาทีค่ะมันจึงจะพอดี เหนียวมากจ้ะเหนียวมาก คนไปไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามัน เหนียวมากแล้วมันหนืดแล้ว มันไปไม่ได้แล้วนี่คือลาบปลาตองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ฟังเสียงคนเราค่ะพี่น้อง ไปไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> คนไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันปวดแขนแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปบ่ได้อีกแล้วค่ะมันเหนียวมากมาค่ะเด้อผู้ใดสิตุ้ยเอาเขาเหนียวเหนียวเขาห้อนเหนียวเหนียวตุ้ยหรือสิไปมกก้อนก็ได้จ้าแต่ว่าแม่ครูอ้วนจะไปมกก้อนนะคะ